เอาละครับสวัสดียินดีต้อนรับสู่ดุมดิม gaming วันนี้ จะพามาเล่น full ลิเวอร์พูลในโหมด co-op ต้อนรับศึกแดงเดือดนะฮะ เป็นยังไง ทีมมันจะเก่ง จะโหดสักแค่ไหนครับ ทีมรักผมเอง ไปชมฮะ จังหวะนี้อยู่ที่นูนเยส นูนเยสแทงต่อให้กับอเล็กซานเดอร์ อิซัก อิซักกระชาก อีซักกระชาก อีซักหลอดม่วงเข้าไป โอ้โห นิดเดียวฮะ เสาแรกฮะ ร่างนี้ไม่ค่อยไว้ใจได้เท่าไหร่นะฮะ ลาลของฟรีคิก จะเล่นยังไง จะเล่นยังไง แล้วแทงเล่นสั้นมาลูกนี้นูนเยสปั่นเข้าไป แต่ว่าเตะเสาสองแล้วซ้ำเข้าไปไม่เหลือครับลูกนี้โอ้โห โดมินิกสโบไลอยู่ที่สโบไลแล้วแทงขึ้นมาอิซัก อิซักให้ต่อไปที่นูนเยสซัดเข้าไป ติด dipping shot แต่ว่าไม่เข้าฮะลูกนี้เสียดายเลย แล้วมากันต่อที่จังหวะนี้อยู่ทางกรานบน แล้ว fake shot แล้วซัดโอ้โหลูกมันจะแรงมันจะโหดสักแค่ไหนครับนายประตูถึงปัดไม่พ้นนะฮะแล้วแทงลงมาที่ทางกราบขวาอเล็กซานเดอร์อิซักกระชากกระชากแล้วให้โอ้โหลูกนี้สวยจัดแล้วติดเซฟมาน่าเสียดายอีกแล้ว แล้วจังหวะนี้โคเมสตัดบอลได้แล้วเป็นเกมสวนกลับไปแทงต่อครับอีซัก อีซัก อีซักยังไง อีซักให้ต่อมาที่นูนเยส นูนเยส double touch แล้วปั่นนิ่มๆเข้าไปฮะ แล้วลูกนี้อยู่ที่เอเลียดแทงต่อมาที่นูนเยสซัดขีดม่วงเข้าไป โอ้โหยิงฉีกแบบนี้ใครมันจะไปรับได้วะน้อง โอ้โห ดีใจอย่างเข้มเลยฮะ ดาร์วินนูนเยส go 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 แล้วเกม 90 นาทีกำลังจะจบลงสำหรับคลิปนี้ full team ลิเวอร์พูลก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ